สบายดีสบายดี สวัสดีครับ วันนี้เกลก็ได้พาเพื่อนๆออกมาดูปลาแซลมอนที่อยู่ข้างนอกละจ้าเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นแม่น้ำเล็กๆแห่งหนึ่งแถวๆใกล้บ้านนี้เองนะจ๊ะ ขับรถมาประมาณสัก สิบห้า นาที ยี่สิบ นาทีก็จะถึงแล้ว ก็จะเราก็จะเห็นแม่น้ำใสๆแห่งนี้ แล้วก็เล็กๆแต่ว่าสวยงามนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่ก็จะมีปลาแซลมอนนะจ๊ะ มีแต่ปลาแซลมอนหมดเลยอยู่ข้างใต้น้ำนี่เพื่อนๆเห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวเกลก็จะค่อยๆซูมเข้าไปให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนะจ๊ะ ตอนนี้ก็จะวาดภาพถ่ายภาพให้ไปแบบไกลๆรอบล้อมก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆ เพราะว่าเป็นธรรมชาติแบบว่าเห็นต้นไม้ใบหญ้าแบบว่าเขียวงาม เกลก็เลยแบบว่าอยากให้เพื่อนๆเห็นเนาะ นี่ไงนี่ไงเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นแบบว่าเกลซูมเข้ามาแล้ว ก็จะเห็นปลาแบบว่ามี red บ้าง แล้วก็จะมี silver บ้างสลับสลับกันไปนะจ๊ะ แต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะเพื่อนๆปีนี้รู้สึกว่าจะไม่เยอะเท่าไหร่เหมือนปีที่แล้ว ปีที่แล้วนี่จะเยอะมากอยู่จุดนี้นะแต่เกลถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปอะไรลงไปตั้งแต่นู่นแล้วก็ลงไปแล้ว แต่ปีนี้นี่มาโอ้โหแบบว่าตั้งแต่กลับมาจากที่ทำงานแบบว่าฝนตกตลอดไม่ค่อยได้ออกจากบ้านเลย มาบ้านเกือบสองอาทิตย์ได้ออกจากบ้านแค่สองวันเอง เพราะว่าอากาศแบบว่าช่วงซัมเมอร์เนาะ ช่วงซัมเมอร์ที่นี่มันก็แบบว่าอากาศ warm ๆนิดนึง แล้วก็แบบว่าฝนจะเยอะปีนี้นะอืมก็ไม่ค่อยได้ออกมาเลยนี่วันนี้อากาศดีมากเพื่อนๆ ท้องฟ้าแจ่มใส น้ำก็ใส อุ้ยก็เลยแบบว่ามาเก็บภาพเก็บอะไรให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะจ๊ะ นี่ก็จะเป็น Wildlife Wildlife ที่ Alaska นะจ๊ะ นี่ก็จะเป็นพวกปลาแซลมอนเนาะ ปลาแซลมอนนะจ๊ะ ก็ไม่เยอะเหมือนที่วาริสหรือว่าตรงแม่น้ำรัสเซียนะจ๊ะเพื่อนๆ เพราะว่าตรงนี้มันก็จะเป็นเขาจะเรียกว่าอะไรเป็นคลองเหมือนคลองเหมือนห้วยอะไรประมาณนี้ที่แบบว่ามีน้ำไหลพัดผ่านเล็กๆน้อยๆ แต่ว่าที่นี่ขอให้มีมีน้ำก็ต้องมีปลานะจ๊ะที่ Alaska นี่แล้วก็แซลมอนมีเกือบทุกที่เลยที่มีน้ำก็ว่าได้นะเฉพาะแซลมอนนะ แต่ปลาอย่างอื่นนี่เกลไม่รู้อืมเห็นไหมโอ้ยถ้ามี ถ้าเพื่อนๆไม่เห็นด้วยตาตัวเองนี่โอ้แบบว่าจะสวยงามมากแล้วก็แบบว่าจะแบบว่า จะตกปลาเลยแหละจะหาเบ็ดหาอะไรมาตกปลาด้วยแหละแต่ไม่รู้ว่าจุดนี้จุดนี้จะตกปลาได้หรือเปล่าน่าจะตกปลาไม่ได้นะเพราะว่า เอ่อไม่เห็นไม่เห็นมีใคร ตกปูตกปลาเลยเพราะว่าถ้าเป็นจุดตกปลามันก็จะเป็นแม่น้ำแบบว่า อ่ากว้างหน่อยแล้วก็ใหญ่หน่อยอะไรหน่อยเขาเขาค่อยแบบว่าให้ตกปลาได้อะไรได้ถ้าเป็นแม่น้ำเล็กๆแบบนี้น่าจะไม่ได้เนาะเกียวก็ยังไม่ได้ถามคนที่บ้าน เออแต่ถ้าตรง ตรง Big Lake ที่บิ๊กเกียวไปปีที่แล้วที่เป็น pink salmon นะตรงนั้นเขาจะให้ตกปลาด้วยอะไรด้วย ถ้าใครมีโอกาสมาเที่ยวอลาสก้าก็อยากให้มาช่วงนี้นะจ๊ะถ้าแบบใครชอบแบบว่าบรรยากาศแบบว่าไม่ไม่หนาวเกินไป แล้วก็ไม่ร้อนเกินไป ก็ต้องมาก็ต้องมาที่นี่เด้อ เพราะว่าอากาศจะดีมากแล้วก็ธรรมชาติแบบว่าอุ๊ยอากาศนี่อากาศสดมากอากาศสดมากแล้วก็ ปลาเยอะมากถ้าชอบกินปลานี่โอ้โฮมาอลาสก้าเลยช่วง ซัมเม่อร์ แบบนี้นะ แต่ถ้าช่วงเอ่อ winter ก็จะมีแต่หิมะจะมีแต่ snow นะจ๊ะเพื่อนๆอืม น้ำก็ใสใสเนาะถ้าแบบว่าเรา ลงไป อาบลงไปแช่นี่โอ้ยถ้าแบบใส่กกนหรือว่าไม่ใส่กกนนี่จะมองเห็นหมดเลยนะเพื่อนๆ จะมองเห็นหมดเลยน้ำมันใสจริงๆใสแล้วก็เย็นมากถ้าลงไปเนี่ยโอ้โหจะแบบ เอ่อหดหมดเลยแหละเพื่อนๆต้องหดหมดเลย อันนี้ไม่อย่าคิดไปไกลนะจ๊ะไม่ใช่อย่างอื่นหดนะจ๊ะคือแบบว่าพวกหนงพวกหนังเรานี่แหละมันก็ต้องหดเหี่ยวไปใช่ไหมเวลาเราไปแช่น้ำนานๆนะโอ๊ยอย่าไปคิดนั่นนู่นนี่เด้อเพื่อนๆเด้อ นี่เนาะโอ๊ย อยากมีผู้มานั่งตกปลาตรงนี้แล้วก็ อืมมา ชิลๆกับบรรยากาศของอลาสก้าจังเลย นี่เกียวก็ซูมเข้ามาให้เห็นใกล้ๆนะเพื่อนๆ นี่เห็นไหมเห็นไหมปลาก็กรอยก็สวยงามเหมือนเหมือนเหมือนปลาเขาเลี้ยงเนาะเหมือนปลาอะไรนะที่ที่เขาชอบเลี้ยงที่แบบว่าเป็นลายๆอะไรในในสระหน้าบ้านหรือว่า อะไรประมาณนี้เนาะแถวแถวบ้านเราก็จะเลี้ยงปลา เลี้ยงปลาแบบว่าปลาปลาสวยงามใช่ไหมที่เป็นสีเป็นสันน่ะตัวคล้ายๆกับปลาแซลมอนนี่แหละเนาะอืม แต่อันนี้ ปลาแซลมอนจากธรรมชาติเลยเพื่อนๆธรรมธรรมชาติแบบว่า อุดมสมบูรณ์ว่างั้นเถอะอุดมสมบูรณ์มาก อยากให้ทุกคนมาได้มาสัมผัสถ้ามีโอกาสนะ อยากให้มาเที่ยวอลาสก้าเพื่อนๆจะได้เห็นแบบว่าความแตกต่างถึงแม้ว่าอลาสก้าจะเหมือนแบบว่าบ้านนอกบ้านนอกถ้าเทียบใส่ อเมริกาเนาะที่อเมริกาแบบว่าเทียบใส่แต่ละรัฐแต่ละรัฐอลาสก้าก็จะเป็นเมืองที่แบบว่า เอ่อเป็นเมืองที่แบบว่าเนื้อที่นี่แบบว่ากว้างใหญ่นะ แต่พลเมืองนี่ไม่เยอะเขาบอกเลยไม่เยอะไม่ถึงล้าน พลเมืองของอลาสก้าแค่เจ็ดแสนกว่าคนเองนะเพื่อนๆ แต่ธรรมชาตินี่โอ้โหอุดมสมบูรณ์เหลือเกิน อืม ถ้าที่บ้านเราเนาะเพื่อนๆก็จะบอกว่าอุ้ยไปตกปลาแล้วก็เอามาทำยำทำซูชิมาเอ่อ ตำ เอ่อแซลมอนกินอะไรประมาณนี้ถ้าเป็นบ้านเราเนาะที่เห็นตาม ร้านค้าต่างๆร้านอาหารต่างๆแล้วก็แบบว่าตามข้างถนนหนทางก็มาทำยำทำอะไรแต่ตอนนี้ก็แบบว่า ราคานี่ก็น่าจะแบบว่าสูงอยู่เนาะที่บ้านที่บ้านเราหรือว่าที่นี่ก็เหมือนกันทุกอย่างก็แบบว่าค่อนข้างค่อนข้างแบบว่าสูงสูงเหมือนกันเนอะเพื่อนๆ อืม แต่แต่ถ้าเราอยู่ที่นี่สมมติว่าถ้าเราจะ เอ่อไปตกปลาต่ออะไรมันก็จะมีสถานที่อีกที่หนึ่งที่แบบว่าคนเยอะมากเขาจะเรียกเอ่อตรงนั้นว่า เอ่อแม่น้ำ เอ่อ รัสเซียแม่น้ำรัสเซียคือตรงนั้นจะเป็นที่ตกปลาของของแบบว่ามือเซียนเลยแหละแล้วก็จะมีมือสมัครเล่นด้วยมือเซียนด้วยอะไรด้วยเขาก็จะไปรวมตัวกันแล้วก็ช่วงนี้ที่อลาสก้าแบบว่านักท่องเที่ยวนี่เยอะมากเพื่อนๆนักนักท่องเที่ยวเลยเริ่มมาเยอะมาก เกลเกลเพิ่งเห็นที่สนามบิน แล้วก็เอ่อ เขา ส่วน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 มากที่แบบว่า คนก็ชอบกินปลากินอะไรเนาะเขาก็จะมีถังน้ำแข็งมีมีเหมือนเป็นถังน้ำแข็งอะไรนะเขาจะถือมาคนหนึ่งประมาณห้าหกถังแปดถังสิบถังนะเพื่อนๆเพราะว่าเขาตั้งใจมาแบบว่ามาตกปลาแซลมอนโดยเฉพาะแล้วก็แบบว่าแช่แข็งกลับบ้านใช่ไหมเข้ามาแค่แบบว่าวันสองวันอะไรประมาณนี้เขาก็แบบว่าซื้อน้ำแข็งซื้อน้ำแข็งซื้ออะไรมาใส่แล้วก็มาถมถมถมแล้วก็มันมันก็สามารถเก็บได้นานๆใช่ไหมเขาก็สามารถเก็บ เอาเอาเอากลับไปที่ที่รัฐที่เขาอยู่ได้อะไรได้อุ้ยแบบถ้าไปสนามบินช่วงนี้นะคนเนี่ย แบบเยอะมากแล้วก็โรงแรมของอลาสก้า หลังจากที่เกลกลับมาจากที่ทำงานรอบนี้ เห็นในข่าวเขาบอกว่าโรงแรมโอ้โหเต็มเกือบทุกโรงแรมเลยตอนนี้นะเต็ม ต้องแบบ book ก่อนอะไรก่อนถ้าใครจะมาอลาสก้าช่วงซัมเมอร์นี่ต้อง ต้องพยายาม book โรงแรมไว้ก่อนเด้อถ้ามาแบบว่าจะหาใน เหมือนช่วง winter อะไรนี่ไม่มีนะจ๊ะเพื่อนๆเออมันเต็มเพราะว่าที่อลาสก้าก็ไม่มีโรงแรมแบบ ใหญ่ๆเยอะๆเนาะก็จะมีแบบว่าธรรมดาแบบ สี่ชั้นห้าชั้นอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเป็น สูงๆหน่อยก็จะเป็นของ ฮิลตันอะไรก็จะมีอยู่เออติดกับ ในเมืองเลย center เลยอยู่ center เลยแล้วก็มันจะไม่มี หลายโรงแรมที่แบบใหญ่ๆแบบนั้นน่ะ อืมสวยมากเพื่อนๆอยากให้เพื่อนๆมาเห็นกับตา ยังไงก็ฝากด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆแล้วก็ขอบคุณขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจตลอดนะจ๊ะถ้าแบบเกลได้เข้าไปบ้างอะไร ได้เข้าบ้างไม่ได้เข้าบ้างก็ขอโทษขออภัยเด้อเพราะว่า ต้องทำงานแล้วก็วิ่งนู่นวิ่งนี่ด้วยเนาะก็ไม่ค่อยมีเวลาอะไรสักเท่าไหร่แล้วก็ เวลาเราก็ไม่ตรงกันด้วยอะไรด้วยยังไงก็ขอโทษขออภัยเพื่อนๆด้วย อืมก็จะพยายาม ไปให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะไปได้เนาะอย่าเพิ่งน้อยใจกันนะจ๊ะถ้ามีเพื่อนใหม่ๆมาก็อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะแล้วก็กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาเยอะๆนะเพื่อนๆขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจ ทุกๆกำลังใจที่มอบให้ไม่เคยลืมจ้ะไม่เคยลืม ไม่เคยลืมใครเลย มีแต่ดีใจต่างหากที่ถ้าแบบว่าเวลาเราลงคลิปเออลงอะไรเห็นเพื่อนๆเข้ามาคอมเมนต์ก็เราก็แบบว่าอุ้ยแอบยิ้มคนเดียวแอบยิ้มคนเดียวว่าเออมีเพื่อนๆที่เข้ามาให้กำลังใจเราอยู่รักเราอยู่ยังไม่ลืมกันอะไรประมาณนี้เนาะ ก็เป็นเรื่องปกตินั่นแหละ เออไม่มีบ้านไหนหรอกที่แบบว่าลงคลิปแล้วแบบว่าจะให้พี่ๆเพื่อนๆเข้ามาตลอดมันก็เป็นไปไม่ได้ ก็เข้าใจกันทุกคนถ้าแบบว่าใครที่อยู่จุดนี้ก็จะก็จะเข้าใจกันนั่นแหละ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากมายเลย ขอบคุณจากใจจริงจริงๆนะคะเพื่อนๆ ถ้าเป็นเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะจ๊ะ คอมเมนต์ไว้นะจ๊ะ ฝากจดหมายนะจ๊ะ เราจะได้แบบว่า ไปให้กำลังใจกันเนาะ ไปให้กำลังใจกัน อืม เล่นกันผลก็ลอยแล้วก็แบบว่าขึ้นมาป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บอยู่ในหน้าน้ำแล้วเพื่อนๆ สวยงาม ตรง หญ้าตรงต้นไม้อะไรอยู่ล้อมรอบก็เขียว เขียวงาม อยาก ถอดกกนลงไปว่ายกับปลาแซลมอนจังเลย น้ำก็ไม่ลึกนะเพื่อนๆ น้ำไม่ลึกแค่แบบว่ากลางนี่ประมาณเข่านี่มั้ง เออ ก็ไม่ได้ลึกอะไรมากมาย น้ำก็ใสใสก็เย็นด้วย โอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ โอเคนะครับเพื่อนๆทุกคนขอบคุณมากนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับว่ามีจะมีอะไรมาฝากเพื่อนๆเนาะก็ฝากฝากด้วยนะจ๊ะ ยังไงก็จะพยายามปล่อยทางพี่เมียให้เพื่อนๆได้เห็นได้รับดูรับชมกันนะจ๊ะ เลิฟเลิฟรักๆทุกคนนะจ๊ะ บ๊ายบาย